วิดีโอนี้สนับสนุนโดย LAWABUX สำหรับใครที่สนใจและมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits กด game pass รับฟาร์ม บริการกด gem ให้กับ All Star และมีบริการอื่นๆอีกมากมายสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมไปใช้บริการกันด้วยนะครับ สนับสนุนโดย iHAVECPU ร้านจำหน่ายอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ครบวงจร จัดส่งฟรีทั่วไทยประกอบไวหายห่วงสำหรับใครที่สนใจอุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรือจะประกอบคอมลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับผมโอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมไม่ได้เห็นกันประมาณวันหนึ่งได้นะครับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับผมตัวละครนะครับที่มาจากบีทเทพมรณะนะครับผมนั่นก็คือ Barragan ใช่ไหมน่าจะ Barragan แหละตัวละครนี้นะครับตอนแรกผมนึกว่ามันมาจากไอ Overlord นะครับผมทุกคนใครเคยดู Overlord นะครับคอมเมนต์ครับใครเคยดูบ้างครับใช่ครับผมก็เคยดูครับผมดูได้แค่ซีซั่นเดียวแล้วอีซีซั่นต่อมามันรู้สึกการเมืองเยอะแล้วก็มีจิ้งเหลน lizard อะไรกันก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับผมก็เลยไม่ได้ดูนะครับโอเคสำหรับตัวนี้นะครับมาจากเรื่องบีทใช่ไหมนะครับผมก็ตัวนี้เป็นตัวละครธาตุมืดนะครับผมได้จากไหนโอเคเรามาดูกันครับตัวละครนี้นะครับผมได้จากแคปซูล Emerald นะครับผมทุกคนนี่เลยแคปซูลนี้นะครับสำหรับใครที่จะซื้อแคปซูลนี้ต้องมาโลก2เท่านั้นนะครับนั่นหมายความว่าคุณต้อง อยู่เวลที่100ขึ้นไปนะครับแต่ว่าใครที่เวล40นะครับผมขึ้นไปนะครับแล้วมีตัวนี้แปลว่าคุณไป trade มานะฮะตัวละครนี้ stat อยู่ที่5วิโจมตี1ทีนะครับผม60ระยะนะครับแล้วก็ damage อยู่ที่ 1475 นะครับผมอันนี้คือ stat ของตัวละครนี้นะครับแล้วก็ตัวละครนี้นะครับผมขอยืม ID น้องคนนี้มารีวิวนะครับก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะฮะที่ให้ยืมมานะครับผมไปเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาทำการรีวิวกันนะครับตัวละครนี้สามารถ trade ได้นะครับทุกคนสามารถ trade ได้เป็น6ดาวนะครับมีท่าด้วยเป็น6ดาวแล้วผมก็เอาตัวนี้ไปด้วยนะครับผมเพราะว่าตัวละคร2ตัวนี้มันจะคล้ายๆกันแต่ว่าสิ่งที่ไม่คล้ายกันคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูในวิดีโอนี้นะฮะโอเคเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครนี้ถ้าเราใส่นะครับผมในสล็อตนะครับมันจะมีนี่ครับตอนนี้ไม่มีออร่าอะไรนะแต่ถ้าเกิดเราใส่ปุ๊บ นี่ฮะมันจะมีออร่าแบบนี้นะครับทุกคนนี่อันนี้คือ Barragan นะครับผมจริงๆผมจะรีวิวตั้งแต่วันแรกๆแล้วแต่ว่าตัวละครนี้มันไม่ค่อยน่าสนใจเท่าไหร่ถึงแม้มันจะเป็น6ดาวนะครับผมก็เลยขอมารีวิวหลังๆแล้วกันนะครับเพราะว่าอีกประมาณน่าจะวันพรุ่งนี้นะครับผมก็จะอัปเดตอีกรอบแล้วนะครับถ้าไอฟุตนั้นอยู่บ้านนะครับแต่คิดว่าน่าจะอยู่แหละมันน่าจะอยู่บ้านนะครับแล้วก็เป็นอัปเดตใหญ่ด้วยนะครับยังไงก็ตามเดี๋ยวรอติดตามชมกันครับผมโอเคเดี๋ยวขอฟาร์มเงินสักครู่ครับ โอเคผมทุกคนครับมารีวิวกันเลยตัวละครนี้นะครับผมขอถามอะไรนิดหน่อยครับทุกคน เวลาเปิดไอ้ตัวนี้มันได้ง่ายหรือเปล่าครับตัวเนี้ยได้ง่ายหรือได้ยากครับโอ้โห โอ้โหดูทุกคนนี่คือระยะนะครับระยะค่อนข้างกว้างเลยทีเดียวแต่ว่าเป็นโคนนะครับขออนุญาตวางตัวนี้แล้วกันนะฮะ เรามาดูกันว่ามันตีแบบไหนนะฮะ นี่ครับไม่เคยดูนะครับไม่เคยรู้ด้วยแล้วตัวละครดีไซน์แปลกๆด้วยในหนังก็ในอนิเมะก็คงเป็นแบบนี้นะมั้งเดี๋ยวนะมันหลับตาเหรอ ดูชี้นิ้วอะ เหมือนแบบแอคปะ แบบคนแอคกันเหรอใช่ไหม เดี๋ยวขอสักครู่ขอวางตรงนี้ใช่ไหม มันเหมือนเป็นราชาเป็น king เลยอะมันมีมงกุฎก็น่าจะเป็น king แหละ นี่ครับแอคนะฮะ โอเคระยะก็ดีอยู่นะการโจมตีก็เท่อยู่โอเคที่วางไปนะครับ damage อยู่ที่ 1,475 นะครับผมระยะอยู่ที่ 60 ซึ่งก็ดีมากนะครับแล้วก็ระยะเวลาการโจมตีคือดีด้วยนะครับโอเคเดี๋ยวอัพกันเลยดีกว่าอัพขั้นแรกใช้เงิน 1,000 damage เพิ่ม 1,475 นะครับก็คือเท่าหนึ่งเลยนะครับอัพประมาณ 5-6 ขั้นนะครับผมต่อมาขั้น2ครับ damage เพิ่ม 2,000 นะครับใช้เงินประมาณ 1,100 นะฮะใช้ถูกอยู่นะครับเป็นตัวต้นเกมนะครับสำหรับตัวนี้ต่อมาใช้เงิน 1,500 นะครับระยะเพิ่ม 10 นะครับ damage เพิ่ม 2,500 นะครับแล้วก็เป็นท่าชื่อว่า Darkness นะครับ ก็เป็นโคนที่ใหญ่ขึ้นนะฮะ Darkness นี่ไง เป็นไง เหมือนช็อกเลยอะ เนี่ยนี่คือท่าของเขานะฮะประมาณนี้ไม่มีอะไรมากสำหรับตัวนี้ท่าน่าจะมีแค่นี้แหละแล้วเอ้ยยังดิเฮ้ยมันอัพประมาณ6ขั้นครับทุกคนแต่เท่าที่ดูนะผมรู้สึกว่าแอนิเมชันมันเร็วนะครับมันทำให้ตีเร็วนะฮะต่อมาครับขั้นที่4นะครับผมใช้เงิน 2,000 นะครับ damage เพิ่ม 5,000 นะฮะแล้วก็ต่อมาครับก็คือ damage เพิ่ม 10,000 นะครับผมระยะลบนะครับระยะคือลบนะครับเป็น 40 นะครับผมจาก70นะลบ 30 นะครับผมคือ 40 นะครับแต่5วิโจมตี1ทีเหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนท่าชื่อว่า Darknet AOE นะครับปกติก็คือเป็นโคนแล้วตีแบบนี้ใช่ไหม ผมรู้สึกว่าแอนิเมชันมันจบเร็วนะมันก็เลยเหมือนตีเร็วนะครับ โอเคอัพเลยนะครับ 2,000 โอเคตอนนี้เป็น Full AOE นะครับผม อันนี้คือตัวที่สุ่มจาก Emerald นะ Emerald Capsule นะครับก็คือการที่เอา Emerald ไปซื้อนะครับเป็นแคปซูลแล้วก็เปิดเปิดเปิดก็จะมีโอกาสได้ตัวนี้นะครับผมโอเคขั้นสุดท้ายนะครับใช้เงิน 1,000 เฮ้ยเดี๋ยว โอเคมีเสียงนะก็คือเหมือนใช้แบบตีแบบ Full AOE ครับโอเคใช้เงิน 2,500 นะครับ damage เพิ่ม 10,000 นะครับ damage อยู่ที่ประมาณ 32,000 นะครับแบบ Full AOE 5 วินะครับทุกคนถามว่าดีไหมนะครับผมรู้สึกว่า ดีนะฮะดีเลยนะครับก็สมมติว่าถ้าเราอยู่ประมาณท้ายเกมแล้วเราก็วางให้มันให้ AOE มันครอบคลุมทั้งเส้นทางนะครับอย่างเช่นผมวางตรงนี้ใช่ไหมแล้วผมก็อัพตันนะครับเห็นปะมันก็จะตีตั้งแต่ตรงนี้เลยนะครับเป็น Full AOE เลยนะฮะ เนี่ยพอมันมาถึงตรงนี้ผมก็วางตรงนี้อะไรประมาณนี้นะครับนี่คือตัว Barragan นะครับผมจาก Beach เทมโรโด เป็นไง ผมรู้สึกว่ามันเอ้ยโอ้โหเดี๋ยวเวลามันตายมันมีนี่ด้วยเหรอ มีรูปหน้าขึ้นด้วยเหรอเดี๋ยวเมื่อกี้คืออะไรอ่ะอ๋อมันตีตัวแรกเหรอ เฮ้ยไม่ทุกคน เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับมันมีเอฟเฟกต์เท่อยู่ โอเคถ้ามันมา มันไม่เลือดไหลเนาะผมคิดว่ามันไม่ตีเลือดไหลหรอก ใช่ไม่เลือดไหลไม่ตัน นะไม่เลือดไหลไม่ตัน ประมาณนี้โอเคมา ขออนุญาตครับ อัพตันเลยฮะ เวลามันตายมันจะมีแบบรูปกะโหลกขึ้นมา หรือมันไม่ได้มีตาม unit ใช่ไหมอย่างเช่นผมตี5ตัวก็มีหัวกะโหลก5หัวขึ้นมาใช่ไหมไม่ใช่ใช่ไหมก็ประมาณนี้สำหรับตัวนี้นะครับผมตัวหนึ่งนะครับใช้เงินประมาณ 10,000นะครับ 10,600นะครับแล้วก็วางใช้500เองนะครับตัวนี้ถามว่าคุ้มไหมผมรู้สึกว่าก็คุ้มนะครับที่จะเอามาเล่นนะฮะเพราะว่าถ้า175 damage อยู่ประมาณ 60,000 70,000 ประมาณนี้นะครับผมและ40เนี่ยคือระยะก็โอเคนะครับ5วิโจมตี1ทีคือระยะมันโอเคนะครับคือดีมากดีมากแต่ว่าถ้าถามว่ามันไอ้นี่ไหมผมรู้สึกว่ามันก็ดีอ่ะมันก็ดีอ่ะแต่มันไม่ได้แย่นะครับถ้าคนที่สุ่มได้นะครับมันไม่ได้แย่นะมันก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าตัวเนี้ยอย่างเช่นตัวนี้นะครับผมใช้เงินประมาณ 20,000 ใช่ป่ะอันนี้ใช้เงินประมาณแค่10,000เดียวอันนี้ใช้ประมาณ 26,000นะครับผมแต่ว่าตัวเนี้ยมัน full AOE แล้วก็เลือดไหลด้วยนะครับ แต่ว่านี่คือเลเวลอยู่ที่65นะอันนี้คือเลเวล1นะครับถ้านี่เลเวลสูงกว่านี้หน่อยก็น่าจะเยอะนะครับผมเนี่ย ถ้าตัวนี้สูงกว่านี้นะฮะแล้วสูงกว่านี้แบบเอาง่ายๆคือถ้า175กับ175ชนกันนะผมคิดว่ายังไงตัวนี้มันก็คุ้มกว่านะครับแต่ว่าตัวนี้มันแค่เปอร์เซ็นต์เดียวเองนะฮะตัวนี้มันเท่าไหร่อ่ะมันก็ได้ยากเนาะมันก็ได้ยากเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า จริงๆเอามาเทียบไม่ได้เพราะตัวนี้มัน ติดสถานะนะครับแต่ว่าตัวนี้มันไม่ติดนะฮะแต่ตัวนี้ถือว่าดีนะครับเป็นตัวตี full AOE นะครับผมถ้าใครมีก็เอาไปเล่น story ที่ ชนะธาตุเอานะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะ Barragan สำหรับ buff นะครับเดี๋ยว buff ให้ดูนะ ตัวนี้ไม่น่ามีอะไรมากนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวที่อยู่ในแคปซูลนี่ครับ damage อยู่ที่ 97,000 นะครับผมนี่ 97,000 5วิตีทีหนึ่ง ก็ถือว่าโอเคใครคิดยังไงกับตัวละครนี้ก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับใครที่มีเนื้อเรื่อง story กับตัวละครนี้ก็สามารถคอมเมนต์ได้เช่นกันเพราะว่าผมก็ไม่เคยดูบีดที่เป็นเขาเรียกอันนี้ไอตัวนี้มันชื่อว่าอะไรวะ Barragan ที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเป็นปีศาจมันจะมีชื่ออยู่อ่ะผมลืมชื่อว่ะเมื่อกี้ผมก็อ่านประวัติมานิดหน่อยนะครับผมสำหรับตัวนี้นะฮะก็ฝากไว้ด้วยครับผมสำหรับตัวนี้ใครที่คิดอย่างไรก็ลองคอมเมนต์ดูฝากกดไลค์คนละหนึ่งทีแล้วก็รบกวนใครที่ยังไม่ได้กด sub นะครับฝากกด sub คนละหนึ่งทีด้วยนะครับเพราะว่าขอนะครับผมขอ sub นะครับตอนนี้ก็ขอ sub ขอไลค์นะครับเพราะว่า sub ตอนนี้จะถึง 900,000 แล้วนะครับผมก็รบกวนด้วยครับขอบคุณทุกคนที่รับชมเจอคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ